สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้เปิดแค่นี้พอ อันนี้ปิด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 ของของ Limited ไม่มีสุ่มของ โอเค เดี๋ยวสุ่มของสุ่มตัวละครกันนะฮะ เปิด Rank Master ไปเลยครับ แม่วันนี้เล่นอะไรดี เราเล่น Berserker ฮะ Berserker Berserker เอ่อ Berserker ช่วงนี้เราเล่นอะไรไปกันนะ Berserker Berserker จะว่าไปดาบใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ ดาบใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นฮะ แต่ก็มีค้อน stun งั้นจริงๆ Berserker เป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างจำเจนิดนึงเนาะ อาวุธของมันน้อยฮะ ไม่ใช่แล้ว <laughs> อาวุธของมันน้อย อ่ะเดี๋ยวผมถ้าสมมติผมเปิดเป็น Nature อ่ะอาวุธทุกอาชีพที่เราสามารถเล่นได้นะฮะ มีหอก มีหอก มี Frostbite ด้วย เออใช่ Frostbite มันสามารถเล่นได้แล้วนะ Frostbite สามารถเล่นได้นะครับ แล้วมันมีอะไรที่สนับสนุนเรื่อง debuff ไหม เหมือนจะไม่มี <laughs> เหมือนจะไม่มี จะเล่นสายน้องหมาก็ใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะ น้องหมาเนี่ยใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ เยอะมากจริงๆ ถ้าสมมติจะเล่นแบบ challenge challenge หน่อยก็คือ ไม่เอาไม่เอาอาวุธอะเล่นแต่หมาล้วนอะไรประมาณเนี้ย เอาไหม <laughs> ลองเล่นไหม แบบว่าเป็นสัตว์ล้วนอะไรประมาณนี้ฮะ น่าสนใจนะ ผมจะได้แบบซื้อมังกรมาใส่บ้าง ไม่ใช่อะไรหรอก เล่นน้องหมาล้วนก็ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวหาอาวุธก่อนฮะ อาวุธและ Healing Herb อันนี้มารีโลอืม อาวุธ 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 น้องหมา รีโล เออ เอาช่องมาก่อนปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ซื้อดาบไม้ เอาอันนี้มาโล่ก็ไม่ได้ซื้อเมื่อกี้ อันนี้สามบาทล็อก อันนี้ขายไปหนึ่งและล็อก <laughs> ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน อ่ะ โอเค ประมาณนี้ครับ เอ้า Healing Herb เรามีแล้วสองต้น ไปกันต่อครับ เล่นวันนี้เดี๋ยวเอาอาวุธออก เอาอาวุธออกเลยฮะ เอาอาวุธออกเลย เดี๋ยวกระเป๋านี่เราซื้อแค่แค่ฟัน funny pack <laughs> ไอ้นี่ก็เดี๋ยวขายทิ้งด้วยนะ duffel bag เนาะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้ Battle Rage กันด้วยนะฮะวันนี้ไม่ใช้ Battle Rage ด้วย อ่ะ เราตีแบบเป็นสัตว์ล้วนนะ เป็นสัตว์ล้วน วันนี้เราเปิดสวนสัตว์ไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ ตีฝ่ายตรงข้ามเล่นเห็ดพิษใช่ไหมเราแพ้ เกมนี้เราแพ้เพราะว่าเขามีเห็ดพิษเนี่ย มีเห็ดพิษ <laughs> ช่วง damage ต้นเกมนี้ถือว่าแบบว่าเสียเปรียบมากนะฮะ เสียเปรียบมากๆเลย อันนี้ออกมาปั๊บวางวันนี้ปึ๊บโอเค นี่วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่คือหัวใจหนึ่งดวง reload หนึ่งที่ มีหอยตัวหนึ่ง reload เอาอันนี้ออกมาดาบไม้เหรอ เอาเอามาก่อน เอามาก่อน reload หยิบอันนี้มาเดี๋ยวรวมดาบไม้เข้าไปฮะ แล้วก็หอยสังหนึ่งตัวช่างมันฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเอา Falcon Blade คือแบบว่ามันถ้าสมมุติใช้อาวุธอย่างอื่นแล้วแบบว่ามันไม่สบายใจฮะ มันต้องแบบว่า Falcon Blade สิ Falcon Blade <laughs> คือแบบติดจัดเลย ติดมากอ่ะอาร์ตี้ ตอนนี้เลือดเรามีมากกว่าชาวบ้านเขา ยี่สิบ หน่วยนะ จากรูปหัวใจตาหัวใจของเรานั่นเอง อือหือเอาตีไปก่อน แต่เราปิด โอ้โห เราติดพิษอีกแล้ว เกมนี้มีสิทธิ์แพ้นะฮะ มีสิทธิ์แพ้ไหมสูสีนะ สามสิบเอ็ด สี่สิบสาม สามสิบห้า สี่สิบแปด นะ ห่างกันหลักสิบหน่วยอะหลักสิบหน่วย stamina เราไม่พอ สิบ เจ็ด สอง หนึ่ง โอเค เกือบไปเหมือนกัน เกือบไป เอา healing herb มาเพิ่มมา เอานี้มาโล่มาหนึ่งฮะ เพราะว่าเรามีหนามอยู่หนึ่งอันนะ แล้วก็หยิบเห็ดหอย <laughs> หอยสังอีกหนึ่งตัวฮะ คือแบบว่าคนที่ดูผมเป็นประจำจะรู้แล้วนะฮะว่า มึงทำอะไรวะ มึงจะทำอะไร เขารู้แล้วนะฮะ คนที่เป็นแฟนคลับของผมนี่คือเขาจะรู้ทุกคนนะว่าผมจะทำอะไร <laughs> ไฟตรงข้ามมามีธนูหนามาหนึ่งแล้วก็มีทอสมีมีดด้วย แต่เรามีกูเบิร์ดนะ มีมีมาวางไว้ตรงนี้คือแบบผมวางไว้เฉยนะ ยังไม่ยังหาอะไรมารวมไม่ได้ แต่ผมว่าจะรวมชีสนะครับ ว่าจะรวมชีสไว้อย่างน้อยๆก็แบบว่า เออ เอามาแบบช่วย support ตัวเองนิดนึง เออ ให้มันแบบว่า คือแบบเราต้อง save แล้วไง เพราะว่าเราจะไม่ใช้อาวุธในตอนปลายเกมนะฮะ ปลายเกมนะครับ ไม่ใช่แบบ เฮ้ยพี่เริ่มเกมมาพี่ซื้ออาวุธมันใช้ได้ที่ไหนเรามันไม่ใช่นะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ของที่เราจะใช้นะฮะ ไม่เอาครับ ไม่เอา ดึงอันนี้ออกมา reroll อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ครับ หนึ่งและสองครับ ถุงมือ ถุงมือเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนฮะ reroll ค้อน อ่า ค้อนก็ไม่เอา ใช้ได้ ชุดเกราะใช้ได้ครับ เอาหอยอีกตัวหนึ่ง ไปกันต่อ <laughs> ชอบมากนะหอยสังเนี่ย หอยสังฮะ เดี๋ยวผมจะรวมหอยสังไว้เยอะๆหน่อยนะ เอาไว้ฮิวตัวเองครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ไฟตรงข้ามมามีถุงมือข้างหนึ่ง มีพลั่วอันหนึ่ง มีขวานอันหนึ่งฮะ กำลังจะรวมยาด้วย แต่เรามี regen อะ Healing Herb เรามี Regeneration นะครับ สิบ หน่วยนะ สองวินาทีฮิวสิบ หน่วย เนี่ย เดี๋ยวก็เต็มหลอด เต็มหลอดนะ ตีไปเถอะ ตีไปครับ fatigue แล้ววินาทีที่ สิบเจ็ด ฮะ ต่างคนต่างโดนหัก เห็นไหม damage damage ม่วงนะครับ damage ของ fatigue นะอาร์ตี้ เรามีหนามด้วยเหรอ มีหนามห้าหน่วย เออ มันต้องมีหกสิ ใช่ไหมไอ้นี่ห้าอันนี้หนึ่งหก มันต้องมีหกนะครับ ต้องมีหก มันยังไงวะเนี่ย อ่ะ ไปกันต่อฮะ แล้วก็หยิบ อันนี้ออกมา หนึ่งและสอง healing herb อีก อันนี้คือตาหนาม ตาหนาม โอเค ตาหนามออกมาเนี่ยมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงเรา double trigger ได้นะฮะ หยิบอันนี้ออกมาหนึ่ง reroll อันนี้ออกมาอีกหนึ่ง แล้วก็ reroll กูเบิร์ดไม่เอาอันนี้ใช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 ้จะมาใส่ชุดเกราะไว้ฮะ reroll เออเดี๋ยวนะ คือมันมันจะไม่ได้ของเลยเหรอ ไม่ได้ของเลยเหรอหืมคือแบบอยากได้ของนะ อยากได้ของครับ อันนี้เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน กูเบิร์ดยังยังหาชีตไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผมหาชีตให้เขาก่อนนะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะวางชีสแหละ ไฟตรงข้ามอะ มีไม่กวาด มีกูเบิร์ดแหละ มีกูเบิร์ด แต่กูเบิร์ดผมนี่คือแบบวางไว้เฉยๆอะ <laughs> ไม่ทำอะไร เอาวางไว้เฉยๆ เรามีโล่ มี blocker ครับสองอัน แต่ฝ่ายตรงข้ามมีโทเทมนะฮะ แล้วก็มีไม้กวาด แต่เราสามารถฮิวได้นะ สองวินาที สิบสอง หน่วยนี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เยอะ เยอะมาก เยอะมาก เอ้ย เดี๋ยวนะ จะว่าไปเมื่อกี้ขวดยาผมซื้อมาไหม ได้ซื้อมา มันออกมาหรือยัง เราได้ซื้อไหม ผมลืมนะเนี่ย ผมลืมฮะ ลืม ลืม ลืมไปวางไว้ไหนเปล่า ตี้ฟาทีกแล้วฮะ เราก็ฮิวแข่งเลย ฮิวแข่งครับ ฮิวแข่ง อือหือ ไหน อันนี้ขวดยาอยู่ข้างล่าง แล้วไม่ ไม่เอาขึ้นมาล่ะ ฮะ ไม่มีใครบอกเลย เออ ไม่ ไม่บอกกันสักหน่อย อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนฮะ แล้วก็ขยับลงมาข้างล่าง เดี๋ยวซื้อช่องเพิ่มไปก่อน รีโล อันนี้ออกมาอีก อ่ะ ยัง ยังไม่มีที่วางนะ ยังไม่มีที่วางครับ แล้วก็ healing herb อีกอันนึง เชื่อมมังกรมันยังไม่ออกมาเลยสักอันฮะ นี่เอามาแล้วครับ มันนี่มา นี่มา นี่มา ปึ๊บ เอากูเบิร์วางไว้นี่ก่อน แล้วก็รวมชุดเกราะไปฮะ อันนี้วางไว้ที่ตรงนี้ เราจะมี debuff ไหม ไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมเอาวางไว้ช่องล่างนะฮะ ช่องล่าง รีโล เอาล็อกอันนี้ไว้ หอยสังอีกหนึ่งตัวฮะ แล้วก็ อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวรวมหอยสังหนึ่งอันนะ ล็อกอันนี้ไว้ ไปกันต่อครับ wave ที่หกแล้วฮะ wave ที่หกแล้ว ไฟตรงข้ามมา มีคาถา snow stick snow stick คือเราหาถุงมืออีกข้างไม่เจอเนี่ย คือมันจะเปลี่ยนสายอาชีพอยู่แล้วฮะ จะ wave ที่แปดแล้วครับ ตี้เรามีหนาม มีหนามไม่ใช้ ไฟตรงข้ามโดนสะท้อนไป เราฮิวขึ้นมาได้ฮะ สองวินาทีสิบสี่หน่วยถือว่าเยอะนะ เยอะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ทำให้ลดความเร็วจากการโดนน้ำแข็งด้วยนะฮะ regen เนี่ย อืม นั่นคือสองวินาทีก็คือสองวินาทีเท่านั้นนะครับ อาตี้ เราก็บวกเท่าไหร่ บวกยู บวกอยู่บวกสิบเจ็ดเนี่ย บวกสิบเจ็ดฮะ เพราะว่าเรามีตาหัวใจนะฮะ มีตาหัวใจด้วย อืม หยิบอันนี้ออกมา รีโล อันนี้ขายไป รีโล เอานี้มาอีกหนึ่งอันฮะ มียาวนี้ขวดหนึ่งสองบาท สองบาท ผมว่าผมขายหอยสังไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวไม่พอขอสองตัว สองตัวฮะ หอย <laughs> หอยทากนี่ แค่ แค่สามสี่ตัวที่ผมว่ามันเยอะ เยอะแล้วนะ เยอะแล้วฮะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่งและสองฮะ ไปกันต่อครับ ได้ Falcon Blade มาแต่ wave หน้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนสายแล้วนะฮะ เปลี่ยนสายแล้ว นี่ นี่ มันเปล่งแสงใช่ไหม เมื่อกี้มันเปล่งแสง ปึ๊บ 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 โอเค ทำ damage เจ็ดหน่วยฮะ ตอนนี้เรามีเกราะอยู่ ร้อยหน่วย ร้อยหน่วย แต่ไม่มี debuff นะฮะ เราไม่มี debuff นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอา Corrupted เนี่ยออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ ไฟตรงข้ามมี Ripsaw Blade ครับ Ripsaw Blade ลอตตี้ อ่ะไม่ใช่ Ripsaw Blade ของเขานี่วะ <laughs> หลอน เมื่อกี้เบรกอยู่ เอ๊ะไม่ใช่นี่วะ <laughs> ไฟเราเล่นพลั่วฮะ นี่ Ripsaw Blade ของเขา เราไปเชียร์ไฟตรงข้ามอะ แต่เรามีหนามฮะ แต่ฝ่ายตรงข้ามก็ฮิวตัวเองเหมือนกันครับ ยังเปิดรออีกขวดหนึ่ง เขามี อุ้ย เขามี regen มากกว่าเราฮะ แต่เรามีหนามนะ มีหนามนะ หนามนะ หนามนะ เออ หนามนะ ตี เรา เฮ้ย เราเปิด Battle Rage ด้วย สองรอบเหรอ เหมือนจะสองรอบฮะ เหมือนจะสองรอบ แล้วได้ Falcon Blade มาฮะ แล้วก็ ขายอันนี้ไปหนึ่งขายนี้ไปสองครับเอาตรามาป่าขึ้นมาฮะเอาน้องหมามา หนึ่งตัวเอาคอร์เต็ดมาอีกหนึ่งอันนะแล้วก็ ชุดเกราะมาอีกหนึ่งตัวอันนี้ สัตว์เลี้ยงเอามาอีกหนึ่งอันลีโลน้องหมาอีกหนึ่งเอ้ยจะว่าไปเราต้อง craft น้องหมานี่ <laughs> เออใช่เราต้อง craft น้องหมาฮะค้อนเราเมื่อไหร่จะออกไหม <laughs> ค้อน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 เมื่อไหร่จะออกเฮ้ยค้อนเมื่อไหร่จะออกเนี่ยเอาขายโล่ไปหนึ่งอันนะซื้อไข่มังกรอีกหนึ่งตัว <laughs> ยังไม่ฟักเลย ยังไม่ฟักเลยฮะอืม เดี๋ยวเว็บหน้าค่อยว่ากันดีกว่ามั้งขี้เกียจจัดอ่ะ <laughs> ขี้เกียจจัดอ่ะอ่ะนี่วางไว้ตรงนี้ครับหนึ่งสองและสามอ่ะเก็บไว้ก่อนครับไปกันต่อฮะแล้วหยิบมาเลย ไปไปกันต่อครับ แมวขึ้นด้วย <laughs> เฮ้อยิ่งเล่นยิ่งขี้เกียจอ่ะของมันเยอะเกินอ่ะมีเกราะอยู่เก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้าขนาดเปิดเปิดขวดแล้วเนี่ยเปิดขวดมันได้สามสิบหน่วยฮะเราตีเอ้ย damage สองทีฮะ Falcon Blade cri ด้วยนะประเด็นอะ cri ด้วยฮะเล่นได้เล่นได้น้องหมาอีกตัวหนึ่ง หยิบอ่ะหนึ่งสองครับอันนี้คือ ตาหัวใจฮะรีโล ขออีกทีที่เฮ้ยผมต้องการค้อนอ่ะผมลืมผมขอโทษผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษแล้ว ค้อนอยู่ไหนเนี่ยน้องมงน้องหมาอยู่ไหนหมดอ่ะล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะผมว่ากูเบิร์ดผมไม่ต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> ไม่ต้องซื้อแล้วเอ้ยผมก็ลืมไปเลยเมื่อกี้อ่ะหมาหมาผมต้อง craft นะฮะ หมาผมต้อง craft ชุดเกราะใส่ให้เขานะครับลืมเลย ลืมจัดเลยอ่ะตอนนี้ตอนนี้คือ Falcon Blade ผมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขายได้นะฮะแต่ผมอ่ะต้องแบบเพาะพันธุ์มังกรออกมาก่อนนะเพราะมังกรมันตีได้ไง มันตีได้ฮะแล้วก็ของพวกนี้ผมไม่ใช้นะครับหยิบอันนี้ออกมารีโล เอาใส่มังกรไปแล้วก็อันนี้เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนรีโลน้องหมาดำมาแล้วฮะหมาดำมาแล้วหมาดำมาแล้วอันนี้ออกวางไว้ก่อนวาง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 ไว้ก่อนรีโลอันนี้ออกมาอีกฮะขอน้องหมาอีกแล้วครับ น้องหมานี่เยอะจริงๆแล้วไม่ได้คราฟสักตัวเลยล็อกอันนี้ไว้อันนี้ขายไปซื้ออันนี้มา ปึ๊บ มังกร คลอดออกมาแล้วชึบ ชึบและชึบฮะเพราะว่าวันเพราะว่าเราเลี้ยงมังกรฮะวันนี้ก็เลยแบบว่าเต็มไปด้วย Falcon Blade เอ้ยไม่ใช่ไอ้ Funny Pack นะฮะ Funny Pack ก็เลยเยอะมากเลยครับไปกันต่อฮะตอนนี้หอยทากเราวิ่งกันอยู่ที่ ตามจริงวิ่งช้าก็ได้นะเจ็ดวินาทีสองขวดนี้เจ็ดวินาทีมีโล่ขึ้นมาครับเยอะอยู่นะเยอะอยู่ครับอาร์ตี้มี buff อยู่เล็กน้อยเล็กน้อยไอ้ กระต่ายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะฮะไม่ค่อยได้ใช้แต่เห็นว่ามันก็ดีนะแต่มันกินช่องน่าดูเลยอะกินช่องน่าดูเลยฮะเอาลีโล น้องหมามาอีก อันนี้ออกมาฮะ ลีโล อันนี้ หมาดำอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ค้อน <laughs> ค้อน ค้อนอยู่เลย คือผม ผมสำนึกผิดแล้วครับ สำนึกผิดแล้วฮะ ค้อนอยู่ไหนเอ่ย ค้อนอยู่ไหนเนี่ย อันนี้ใส่นี่ไปฮะ แล้วน้องหมาดำครับ วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง และสอง และสาม และสี่ เอ่อ และห้า แน่น และหก โอเค Healing Herb ขายไป กูเบิร์ดขายไป อันนี้เต็มแล้วนะฮะ เต็มแล้ว อันนี้ซื้อมา ซื้อมา แล้วจะซื้อไปเปลี่ยนอะไร อ๋อ เปลี่ยนนี้ เปลี่ยนนี้ เดี๋ยวต้องใช้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่อันนะฮะ อีกสี่อัน เอาอันนี้มาหนึ่ง เอ่อ ขวด ไม่เอาแล้วเนาะ ขวด ไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้ว รีโล ชีส อืม ขายกูเบิร์ดทิ้งไปแล้วฮะ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามเป็นขวานนะ เป็นขวานแล้ว อืม เดี๋ยวนะ Falcon Blade เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะปลดเกษียณเขาแหละ แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เกาะได้เยอะนะฮะ ได้เยอะ ร้อยกว่า ร้อยกว่า คือต้องมีชุดเกราะไว้บ้างนะ มีไว้บ้าง ไม่งั้นแบบ เราไม่ไหวจริงๆนะ ไม่ไหวจริงๆฮะ เดี๋ยวโดนยาสั่งขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ รีโล อืมฮึ เรากำลังหาอะไรอยู่ Funny Pack อันนี้ล่ะ ปั๊บ ได้ขวด alchemy อ่ะ ขายทิ้งไป รีโลหนึ่งที่ อืม ยา พอแล้ว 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 รีโล Funny Pack มาเพิ่มฮะ ขออีก หมาดำมาอีก รีโล ไอ้นี่ ไอ้นี่อีกอันหนึ่ง สามบาท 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 โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เล่นไปเล่นมา มัน <laughs> มันเต็ม <laughs> มันเต็มเฉยเลย เดี๋ยวผมลดความเร็วไปที่ ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะ <laughs> มีมัง คือตอนนี้มีอยู่ ห้า ตัวที่แบบว่ากัดได้นะ <laughs> นอกนั้นแบบ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย แล้วมีบัฟ หูยแรงอยู่นะ ครีสี่สิบหน่วยอ่ะ สี่สิบหน่วยเลยนะ อืม อันนี้เอามาหนึ่งอันนะ ตาปึ๊บ ตาสายฟ้าเหรอ ไม่เอาฮะ รีโล น้องหมาเนี่ยมันใส่ได้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เอิ่ม ใจผมอะวะอยากวางไว้ข้างล่าง อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ อันนี้วางไว้นี่ครับ หนึ่งและสองฮะ หนึ่ง สอง สามครับ แล้วก็น้องหมานี่หนึ่งตัว หนึ่ง สอง และสามครับ ตาหัวใจนี่ขายทิ้งไป เต็มที่แล้วฮะ เต็มที่ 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 แล้วเรามีสัตว์เลี้ยงหนึ่งช่องไหม ไม่มีเนาะ ไม่มีฮะ ไม่มี เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวชุดก่อนเดี๋ยวผมขายทิ้งแล้ว ลีโล เดี๋ยวหาสัตว์เลี้ยงตัวอื่นฮะ มีอีกไหม มี <laughs> นกกระจอก ใช่ มีนกกระจอกฮะ มีนกกระจอกไง เดี๋ยวนะ นกกระจอกข้างบนมันวางได้กี่ตัวเนี่ย วางตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ เดี๋ยวผมหยิบมาก่อน อันนี้วางนี่ฮะ ลีโล น้องหมานี่หนึ่งตัวหยิบมาก่อน หยิบมาฮะ หยิบมาแล้วทีนี้เราจะได้นกกระจอกหรือเปล่า เหมือนจะไม่ได้ครับ ไปกันต่อฮะ ไฟตรงข้ามเป็นกูเบิร์ดเลือดฮะเลือดเลือดเลือด เลือดครับเลือดอ่ะเราตีเข้าไปฮะเล็กน้อยครับเล็กน้อยไฟตรงข้ามฮิวได้แบบโอ้ยมันก็ไม่ไม่น้อยนะเนี่ยสามสิบสี่สิบฮะโฉบแล้วโฉบอีกคลีไปหกสิบหน่วยฮะถ้าสมมติหมามันมีรูให้ใส่แบบ ใส่เจมนี่มันจะดีมากเลยนะ มันจะดีนะใช่ไหมรีโลหนึ่งและสองครับแล้วก็มีกระต่ายหนึ่งตัวไม่เอาเดี๋ยวน้องกระต่ายผมขายทิ้งดีมั้ง ขายทิ้งดีกว่าฮะเออขายเฉยเลย <laughs> ขายเฉยเลยอ่ะนี่วางวันนี้ครับหนึ่งและสองและสามฮะจะได้แบบวางไว้อย่างอื่นด้วยฮะรีโลน้องหมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหเต็มเหมือนเดิมรีโล อืมบ่อนข้างตัวนี้ หยิบมาก่อนแล้วกันนะน้องหมาดำอีกตัวหนึ่งครับ น้องหมาดำอีกตัวหนึ่ง อืมใส่แทน ใส่แทนตัวนี้ไปเออใส่ใส่แทนหอยทาก จะว่าไปเนี่ยมันเอามาวางแทนมังกรได้นะมังกรออกแล้วก็แบบใส่หมาดำไปเนี่ยสองตัวได้นะครับได้ได้ได้ อ่ะน้องวางไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้อ่ะโอเคได้อยู่ได้เหมือนกันได้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งมันได้คลิครบทุกช่องด้วยนะฮะรีโลอันนี้วาง ซื้อมาทำไมก่อนเดี๋ยว นั่นน่ะสิซื้อมาทำไมเนี่ยนี่คอนโอ้โหคอนเว็บที่สิบสี่ตีบวกยังไงให้ครบ <laughs> เดี๋ยวจะตีบวกยังไงให้ครบเนี่ยฮะ ตายแล้วขายอันนี้ไปฮะรีโลน้องหมานี่หนึ่งตัว เอาวางไว้ตรงนี้อันนี้ขายไปนกพิราบไม่เอาแล้วฮะไม่เอาแล้วรีโลคือนกพิราบเราคิดช้าไปหน่อยเนี่ย <laughs> มันเพิ่งมาเว็บที่สิบสี่เออพอแล้วพอแล้วพอแล้วมังกรสิบสี่ สิบห้า สิบหกใช้ได้ทีสิบเจ็ดนะฮะรีโล เออหาอันนี้เพิ่มอ่าอันนี้มาหนึ่งและสองครับน้องหมายืนเรียงกันไว้หนึ่งสองสามครับแล้วก็อันนี้วางปั๊บ อืม ก็ยังดีก็ยังดีฮะเดี๋ยวชุดเกราะตัวนี้ตัวเดียวพอไหมพอแล้วมั้ง พอแล้วฮะพอแล้วตึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่เดี๋ยวดูก่อนนะถ้าสมมุติได้ได้น้องหมาน้องแมวอะไรมาวางอีกเดี๋ยวค่อยมาวางเพิ่มนะฮะไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามนะมีโกเลมตัวหนึ่งผมกำลังคราฟมา <laughs> คือต้องขออภัยจริงๆนะผมลืมจริงๆนะ ลืมจริงๆฮะลืมจริงๆว่าเอ้ยเราต้องคราฟนะเออลืมลืมสนิทเลยแบบสนิทเลยอื แล้วแบบอุตส่าห์ออกปากมาไม่ใช้นะ <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไรฮะค่อยๆคราฟไปจ้ะฉันรู้แล้ว <laughs> ตอนนี้ซื้อของเต็มไปหมดแล้วฮะไปกันต่อครับฝ่ายตรงข้ามเล่นโอ่งฮะกำลังคราฟยาอยู่กำลังคราฟยาฝ่ายตรงข้ามมีเกราะเยอะกว่าเราฮะเรามีฮิตอยู่สิบสองหน่วยซึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะอ๋อมังกรปะโถ มีมังกรไฟเลยได้ฮิตมาตีโฉบมาโอ้ยก็แรงเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะแพ้จะแพ้เอา <laughs> จะแพ้เอาโดนยาพิษนะฮะ ถ้าขาดอีกสักวิหนึ่งผมคิดว่าน่าจะแพ้เลย น่าจะแพ้ฮะป๊บ อันนี้ออกมาครับแล้วก็สลับน้องหมาไปเรื่อยๆอ่านี่ล็อกไว้ครับแล้วก็รีโลเดี๋ยวผมหาของนิดนึงอันนี้เดี๋ยวผมหยิบมาอือฮึอือฮึ น้องหมา อ่ะฮะ อือฮึน้องหมา แล้วก็ กระเป๋า เพิ่มน้องหมา ถ้าสมมุติน้องหมาวางเพิ่มปึ๊บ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  จะวางตัวไหนตัวนี้ได้ buff ตัวนี้ได้โล่ ผมผมวางเอา buff ดีกว่า เอา buff ดีกว่าฮะ แล้วก็เอาโล่วางไว้ตรงนี้ ชุดเกราะขายทิ้งไปฮะหนึ่งสองและสามครับ น้องหมาหมา buff พอแล้ว มา buff พอแล้วฮะรีโลหา funny pack ฮะ หา funny pack ปึ๊บ เดี๋ยวโอเค หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ คือจบ wave ครับหมาดำได้สี่ตัวนี่ผมก็พอใจแล้ว <laughs> พอใจฮะ พอใจ ต้องพอใจแล้วมันได้แค่นี้แหละ ไปตรงข้ามฮิวขึ้นมาฮะ เราตี เรามีเกราะขึ้นมา เราเริ่มตีเข้าฮะ ตีเข้าแล้ว ตีเข้าแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็บวก โอ้โห มันฮิวมาก็แรงเหมือนกันนะ มันฮิวซีสี่สิบห้าสิบอะแรงมากนะฮะ นี่ขนาดผมลดความเร็วเหลือ ศูนย์จุดแปด แล้วนะ ไอ้ Prismatic Orb มันก็ ออกมาช้านะเราเนี่ย อันนี้ปุ๊บ อ่า ครับหมาดำได้ครบแน่ฮะ เดี๋ยวหา funny pack น้องหมาดำอ่ะ น้องหมาใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บสองครับ หมดแล้วครับ ไปกันต่อฮะ คือใส่ funny pack ทั้งกระดาน เพราะว่าผมไม่ต้องใช้ stamina นะฮะ เกมนี้เนาะ ไฟตรงข้ามฮะ มีแซ่โซ่โอ้ยแซ่โซ่เขาลบ buff เรา แต่เรามีเกราะ เรามีเกราะ เกราะสิบหน่วยโอ้ยหมามันโดดหยอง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 ฮะ เราตี ไฟตรงข้ามก็มีฮิวขึ้นมาเหมือนกันนะ เราตี damage ยี่สิบกว่าๆฮะ สี่สิบ ขึ้นสี่สิบ ขึ้นสี่สิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบโอ้โหเราโดน cri ไปร้อยยี่อืมดีมันมี cri หลงมาด้วยฮะ wave ที่สิบแปดฮะ wave ที่สิบแปดอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน funny pack ครับ สองและสามฮะ ขายนี่ไปหนึ่ง สองครับ เมื่อกี้วางท่าวางไงเนี่ย เมื่อกี้มันวางยังไงอ่ะ วางงี้เหรอ <laughs> วาง วางไว้แบบนี้ อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ โอเค ครับไปก่อนฮะ เดี๋ยวผมหา funny pack เพิ่ม สามอัน มันจะมีไหมอ่ะ อันนี้หนึ่งครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สองฮะ ปึ๊บ ปั๊บ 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 เอ้ย สองบาท ขาดสองบาท ขาดสองบาท มันก็ได้นะ มันก็ได้อยู่แหละ อ่ะ ขายนี้ไปปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ หนึ่ง สอง และสามครับ อันนี้วางตรงนี้ อันนี้ขายไปฮะ มังกรวางตรงนี้มา หนึ่ง สอง สาม สุดยอดมากครับ ไปกันต่อฮะ เอาเว้ย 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 ไปตรงข้ามมาเล่นเคียว Blood Harvester Blood Harvester เขาดูดเลือดได้ หูดูดเลือดสี่สิบหน่วย สี่สิบหน่วย ไฟตรงข้ามเลือดไม่ลดเลย เลือดไม่ลดเลย แล้วน้องหมาเราจะกัดเข้า กัด กัดไม่เข้า กัดไม่เข้า <laughs> กัดไม่เข้า เจอสายดูดเลือดตอนสุดท้ายฮะ เหลิงเกินไปหน่อย เหลิงเกินไปหน่อยฮะ ไฟตรงข้ามดูดเลือดมาแบบเลือดไม่ลดเลยครับ แวมไพร์หกสิบสามหน่วยนี่คือมันแย่มากนะ มันเยอะมากครับ เยอะจริงๆ แต่น้องหมาเรานี่มีแต่ buff อะมีแต่ buff อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> ลืม craft อีกต่างหาก โอเค แพ้ตาแรกกับตาสุดท้ายฮะ ถือว่าเป็น challenge ตัวเองเนาะ ไปตีกับ <laughs> เออตาแรกกับตาสุดท้ายจริงด้วย ไปตีกับชาวบ้านกันฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับเล่นสายพิษ dark เออพิษ dark สายสายพิษกับสาย dark นะฮะ เราตีปุ๊บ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 คือตัวพวกตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าตีเร็วขนาดนั้นนะเขาฝ่ายตรงข้ามมีหมวกหมวกเกราะนะฮะ discomfort นะฮะ คือเขาจะป้องกันการที่เราได้ buff ด้วยนะ คือมีคนถามผมด้วยนะว่าเอ้ยอะไรมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ คือปกติผมจะใช้หมวกม่วงเนี่ยสองอันเนาะ มันจะป้องกัน buff ให้ฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่ไม่ได้ buff สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สองใบมันก็จะคำนวณซ้ำนะ สิบห้ากับสิบห้านะฮะสองใบ มันก็เลยแบบ ก็ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ แต่เกมนั้นมันได้แบบ buff จาก mana orb เยอะด้วยนะฮะ แล้วก็ขวดยาด้วย มันก็เลยขึ้นแบบเต็มไปหมดนะฮะ นี่ฝ่ายตรงข้ามป้องกันการ critical จากหมวกเกราะฮะ หมวกเกราะเราตี ถือว่าสูสี สูสี ตึงไหม ตึงไหม Empower ขึ้นมา ยี่สิบเก้า แล้ว โดนพิษไป สองร้อย สองร้อยพระคุณลุนช่อง สองร้อยฮะ พิษแรงมาก ฝ่ายตรงข้ามเล่นแส้ไฟครับ แส้ไฟเหมือนผมเลยเมื่อวานเนี่ย คือแบบมาถึงปุ๊บเขา cri ได้เก้าที cri ได้เก้าที แต่ cri ไม่ลง เราสร้างเกราะขึ้นมา ฝ่ายตรงข้ามเปิดอมตะ เราโดนไปร้อยหนึ่ง เราโฉบกลับฮะ โฉบกลับ damage เท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้หกสิบกว่า เจ็ดสิบแปดฮะ อืม น้องหมาเรามันแรงมากเลยนะ damage มันสามสิบกว่าฮะ มังกรผมสี่สิบกว่า ว้า อย่างแรง เดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะ ฝ่ายตรงข้ามครับ เล่นสายศักดิ์สิทธิ์ มูลน้ำแข็ง สายมูล สายดวงจันทร์ สายเซเลมูน สายเซเลมูนนะ เกราะมีอยู่สองร้อยกว่า เกราะเขาเยอะมากนะครับ สายเนี้ย แตกไปแล้วฮะ เกราะแตกไปแล้ว แล้วโฉบไปเลยหกสิบ หกสิบ Empower ขึ้นยี่สิบ แปดสิบแปดฮะ damage ใช้ได้นะ ไม่น่าเกลียดครับ challenge ตัวเองได้ ไม่มีปัญหาฮะ สำหรับเกมนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะผมมีนำเสนอ อันนี้ไปแอบเล่นมาในที่ทำงาน <laughs> อย่าไปเลียนแบบนะ เออ แอบอู้งานมาฮะ ก็เลยแบบเอามาโชว์ อันนี้คือสายน้ำแข็งนะฮะ ผมกะจะเล่นแบบน้ำแข็งล้วนน่ะ แต่มัน มันทำไม่ได้ฮะ เพราะว่า หนึ่ง ไอเทมบางตัวต้องใช้ mana นะฮะ แล้วก็ไอเทมชุดก่อนเนี่ยต้องใช้ heat ด้วย มันก็เลยมีพริกกับบลูเบอรี่ เออ แต่ทีเนี้ยได้ <laughs> ได้ gem อะเม็ดเบลเลอร์เลย แล้วเกราะก็เบลเลอร์เหมือนกันนะฮะ เกราะหกร้อย cri ร้อยสามสิบ ติดน้ำแข็งไปสี่สิบกว่าฮะ ติดพิษด้วยน้ำแข็งด้วย อืม เกราะก็ขึ้น ไอ้นี่ก็ขึ้นเนี่ยรัวๆเลยเนี่ย corrupted ฮะ ขึ้นรัวๆตัดเลือดอีกเป็นร้อยฮะ มันก็เลยแบบ เออ เล่นสนุกดีนะ เกมนี้ขนาดฝ่ายตรงข้ามเป็นสายลบ buff นะ ยังสู้เราไม่ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับ เป็น Serpent Sap เกราะร้อยเจ็ดสิบห้ามา เด้งขึ้นมาร้อยเจ็ดสิบห้า เกราะร้อยห้าร้อยกว่า ห้าร้อยขึ้นหกร้อย เรา cri แปดสิบเก้าฮะ แต่ตีไม่โดนนะ มีตีไม่โดนด้วยเหรอ ตีไม่โดนเหรอ โอ้โห โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามคือไม่ต้องง้างอ่ะโดนน้ำแข็งไปเจ็ดสิบหน่วยฮะเจ็ดสิบหน่วย แล้วเขามีมีฮีทไหมไม่มีด้วย <laughs> ไม่มี เรามีแวมไพร์อยู่ยี่สิบสี่หน่วยนะจากไอ้พวกนี้แหละแล้วก็ไอ้ดาบนะ Frostbite นะเขาบอกว่าถ้ามีถ้ามีค่าคูเนี่ยสามสิบหน่วยเขาจะให้ห้าแวมไพร์นะสามอันก็สิบห้าหน่วยเนาะนอกนั้นก็เป็นไอเทมเสริมความเย็นแล้วก็เออแต่เกมนี้ผมสุ่มได้ตากับข้าวสามอันนะฮะผมต้องขายไปทิ้ง ขายทิ้งไปอันนึงขายทิ้งไปอันนึงแล้วก็ Prismatic Orb ซื้อมางั้นๆแหละฮะซื้อมางั้นๆ <laughs> ซื้อมางั้นๆครับก็อันนี้เอามาฝากกันเนาะว่าไปแอบเล่นมาฮะโอเคขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ